สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แฟนเก่าเผยฐานะแท้จริงมินนี่ หลังถูกโยงเป็นเจ้าแม่เว็บพนัน ผิดคาดมาก จากกรณีนางสาวธัญนันท์หรือสุชานันท์สุจริตชินศรีหรือมินนี่หนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์หลังตกเป็นประเด็นใหญ่ทำให้แปดลูกน้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผบตรนั่งไม่ติดหลังมีภาพคู่พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผบกสสพสี่จนนำมาสู่การบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กรวมถึงสอบเส้นทางการเงินของแปดตำรวจจนพบว่ามีเอี่ยวกับแก๊งเว็บพนันออนไลน์ ต่อมามินนี่ได้ออกมาเปิดหน้าชนพร้อมกับชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเธอขอความเป็นธรรมหลังถูกตำรวจ พี ซี ที จงใจปล่อยภาพในมือถือและแชทข้อความที่คุยกับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยซึ่งเธอยืนยันว่าเธอมีความสัมพันธ์กับพันตำรวจเอกภาคภูมิจริงแต่แค่ระยะเวลาสั้นๆส่วนภาพคู่เธอไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลหรือเอาไปเผยแพร่และเธอยังปฏิเสธฉายาเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ยืนยันว่าไม่ได้ทำเว็บพนัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้จริงมีธุรกิจหลายอย่างซึ่งใครปล่อยข่าวมั่วจะเอาเรื่องถึงที่สุดล่าสุดอดีตแฟนของมินนี่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ระบุว่าตนรู้จักมินนี่ได้สักพักเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมีฐานะร่ำรวยไม่ใช่เพิ่งมารวยเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนแต่บ้านรวยมาตั้งแต่แรกแล้วซึ่งตอนที่คบกับมินนี่ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนตอนนั้นมีโอกาสทำอาชีพนำเข้าหน้ากากอนามัยไลฟ์สดขายของหลังจากที่รู้ข่าวว่าวินนี่โดนจับเรื่องพนันออนไลน์ก็รู้สึกตกใจมากและไม่เชื่อว่ามินนี่จะทำแบบนั้นนอกจากนี้อดีตแฟนหนุ่มคนนี้เผยอีกว่าสิ่งที่มินนี่ออกมาพูดให้สัมภาษณ์ล่าสุดนั้นยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเพราะมินนี่เป็นคนตรงและไม่ยอมใครซึ่งการที่พูดออกมาแบบนี้น่าจะโมโหที่ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวและอยากจะให้กำลังใจมินนี่ที่กล้าออกมาเปิดหน้าท้าชนแต่ยอมรับว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่มินนี่เคยมาปรึกษาเรื่องการทำโต๊ะบอลและหวยใต้ดินหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ